สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกันดึกนิดนึงเนาะพอดีว่าแอดก็เพิ่งเลิกงานนะคะ ไม่รู้ว่า FC ทานข้าวกันหรือยังคะ ก็ยังไงอย่าลืมทานข้าวพักผ่อนกันด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะแอดก็ได้มีแนวทางดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขเด่นของเจ้าสัวพันล้าน VIP อาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ เลขเด่นของ แอดสตางค์นะคะ ท้าวพันศักดิ์ นภัสแจ่มจรัสศรี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูเด่นล่างของเจ้าสัวพันล้าน VIP กันก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ให้มา4ตัว อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ เด่นล่างของเจ้าสัวพันล้าน VIP จะให้เลข6 เลข8 เลข4 เลข5นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ช่วงก่อนของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะสำหรับเจ้าสัวพันล้าน VIP แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นบนล่างของแอดสตางค์ แนวทางงวดนี้นะคะให้มาเลข9ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะเลขบน เรามาดู2ตัวกันก่อน ก็จะให้ 70 78 74 73 08 04 03 84 83 แล้วก็ 43 นะคะ ส่วนข้อมูลเลข 3 ตัวค่ะ จะให้ 970 978 974 973 908 904 903 984 983 แล้วก็ 943 นะคะ FC ท่านใดชื่นชอบของเลขแอดสตางค์ก็ลองมา save cap เก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นบนของแอดระเด่นนะคะ แนวทางงวดนี้ตัวเจาะจะให้ 73 74 75 83 84 85 93 94 95 03 04 05 นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขล่างค่ะ ตัวเจาะจะให้ 24 25 26 27 28 34 35 36 37 44 45 46 47 48 54 55 56 57 58 64 65 66 67 แล้วก็ 68 นะคะ ก็เลขล่างจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อ เลขเด่นบนของเขาให้เลข 6 เจาะเลข 3 ตัวจะให้ 916 816 076 คู่โต๊ดบนจะมี 16 68 69 19 ข้อมูลเลขล่างจะให้ 35 กับ 30 นะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางงวดนี้ของเขาเรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 8 กับเลข 0 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 28 38 58 82 83 85 88 02 ข้อมูลเลข 3 ตัวจะให้ 828 แล้วก็ 858 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะเลขเด่นให้เลข1กับเลข3ตัวเจาะจะมี 01 41 61 81 03 43 63 แล้วก็ 89 นะคะ ใครชื่นชอบก็สามารถมาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ TWC แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน ตัวเจาะจะให้ 21 41 61 23 43 63 28 48 68 ส่วนข้อมูลเลขล่างนะคะจะให้ 81 87 91 97 01 07 นะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจาก TWC ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของท้าวพันศักดิ์อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขานะคะให้เลข6แล้วก็เลข7เจาะเลข3ตัวจะมี976 794 945 450 476 547 576แล้วก็760 2ตัวจะมี67 65 66 69 60 79 70 74 75แล้วก็76นะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากท้าวพันศักดิ์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของนภัสแจ่มจรัสศรีที่ FC ถามหามา แนวทางงวดนี้แอดก็หามาแบ่งปันให้แล้วนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นแนวทางได้เนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากนภัสแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดหามาแบ่งปันให้เนาะใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ